สวัสดีครับด่ากันจังจราจรวันนี้เราจะลองมาตั้งด่านเป็นจราจรกันสักหนึ่งวัน งานในฝันผู้รับล่อขนของเถื่อนในทุกแห่งหนรถทิพย์ โอ้โหจราจรนี่เป็นงานในฝันกันเลยทีเดียวเชียว ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย อืมวันนี้เราจะมีงานอะไรบ้างนะ จะต้องเจอกับคนมากหน้าหลายตามากเท่าไหร่ สาธุขอให้เจอเจองานยากๆเลย ข้ามชายแดนอาคาลิสตัน โอ
Stop, towarzyszu, me do budu lagowadu.
้ ตื่นได้แล้วสหายเราจะไปที่นั่นกันเร็วๆนี้ โอ้ยนั่งรถมาตั้งคืนเลย
Podrobniki adali, eto wódka grudok. <laughs> Eto nie ta przypadku lišto niedzielka od dribaj dziura.
พวกเขาพนันด้วย รถก้าลังเล
Za towarisz komisar walisz to et was akatok. Eno podsiadaj w siemre kulku,
คุณควรทำตามคำสั่ง
ilio podkończyli szkali rozników.
ทั้งหมดของเรา จะดีกว่า ไม่เช่นนั้น
A tu lima łasi,
คุณจะจบลง
wecz to ilio akristko maczko
แบบ ชื่ออะไรวะ มาด้วยรถห้องขัง ผมอ่านไม่ทันนะครับ
A da me tradziesz. Nu, posłał raporta, a walisz komisar.
โอเคโอเคโชคดีโชคดี
Popowdzia.
ลงเหรอ ลงความไงวะ เออปิดแม่งไปต้องขอ มีปืนไหมมีปืนให้กอดไหม ถึงด่านตัวแล้ว
Atajte wariszu.
สหายเรากำลังรอคุณอยู่เลยยินดีต้อนรับสู่ชายแดนอาคาลิสตัน ในกาลิสกากา อ๋อนี่ท่านผู้บัญชาการเหรอครับ ขั้นแรกให้ไปหยิบแฟ้มเอกสารของคุณ ที่ออฟฟิศ ออฟฟิศอยู่ที่ไหนวะเนี่ยตรงไหนอ้อ สภาพออฟฟิศ วิ่งได้ไหม เดี๋ยวท่านผู้บังคับบัญชาจะว่าเอา เปิดประตู อ๋อ นี่อะไร แฟ้มเอกสารโอเค
A wiepier odkryć wasz aktów et listo ać polityka rozniszto.
ตอนนี้ เปิดดูคู่มือเอกสารของคุณว่าจะ ทำการ
Eto baniom ażdy informacji ili.
อ่านไม่ทัน
Posukati daniezy, zasad walidnio szajadzicielstwa, a rodnija et maszynu razaje.
อ๋อ ตรวจสอบเอกสาร ตรวจสอบควบคุมความเสียหาย การตรวจจับของเถื่อน
Otlično, ačnijta. Podečli ruka eto prosicie arbačniejto szajadziciela na kontrol gondra.
ตู้ขันโยก นี่เหรอ อ๋อ โอ้ มีรถสีเหลืองด้วย สวัสดีครับ
Estio et szajadu ać akaristańska, szajadziciele walidne dokumenty.
Może otma ać kontrolaczka budku dal.
Propsicie heno ukazatnaja всем карту.
สวัสดีครับ ผมหมวดโอ๊ต จะสอบถามว่าสีเหลือง Yellow มีด อีโต นายก โอ้โง่ ขอตรวจสอบเอกสารหน่อยครับ คุณมีเอกสารไหม ครับ
Daję od dokumenty.
Listo ać wasz lużny aktów. Всем szajadziciele madra arodniczna dokumenta, paszporta ać maszynu rejestracyjna karta.
โรมัน
Paslużny automatyczny komparatno instrumentu eto kontrolna szajadziciela miano, esti choroszny na всем dokumenta.
ชื่อถูกต้องไหมเนี่ย โรมัน ชื่อนามสกุลถูกต้อง
Nie tap mamry ać kontrolny dokumentów, da nie wiczaja radniwny świata stanu rejestracyjno blaszku.
ตรงกัน รายงานตรวจสอบชื่อนามสกุล
Szajadziciela putriczku aro maszynu maksymalna tonaża.
ถูกต้อง
Всем choroszna. A wiepier mienicie andinia. Szalazna ili was jego szajad?
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมขอตรวจสอบบนรถก่อนนะครับ อืม รถของคุณ หมายเลขพาสปอร์ต ทะเบียนรถ รถประเภท ซาเวต ดูตรงไหนเอ่ย คู่มือเอกสาร อ๋อ โอเค อืม อืม เลขทะเบียนรถ เอช บี ที หนึ่งหนึ่งสองสี่ วาย วาย เอช บี ที หนึ่งหนึ่งสองสี่ เฮ้ย กดออกไป เอช บี ที หนึ่งหนึ่งสองสี่ วาย วาย โอเค ถูกต้อง ผมอยากดูสภาพ ผมอยากดูว่ามันใช่รถคันนี้หรือเปล่า รายการสินค้า รูปถ่าย น้ำหนักรถประเภทรถเหรอ น้ำหนักรถพันเจ็ดร้อย ดูตรงไหน โอเค ผ่าน ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับผม เรียบร้อยครับ
Akaristańska atlishta.
เชิญครับ
Obartna robota! <laughs> Eto oba randinia.
เยี่ยมมากนี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เรียกรถคนต่อไปเข้ามา
Azri na tego szajadziciela aczkon.
เดี๋ยวผมขอเช็คจดหมายก่อนนะครับ หนังสือพิมพ์ ผู้บัญชาการตำรวจชายแดนในกาลิกาตา โอ้โห ภาษาเขียนอ่านไม่ออกเลย เรียกคันสีเขียวเข้ามา เออ เชิญครับ เชิญครับ โอ้ นี่มันรถอะไรเนี่ย น่ารักจริงๆเลย ไอ้เพียวน่าจะชอบ
Atajcie,
สวัสดีครับ
Szajadziciel nieta pakarski arodnik.
Natajka kontrolaczka budku dal.
Всем zagrobniki madro walidno kartu szajadzicielstwa. Slużny szajadziciela ać wracho narzych.
โอเค สวัสดีครับ จะไปไหนครับเนี่ย อ๋อ ยิงอีกไม่ตอบ ขอดูเอกสารด้วยครับ
Propšaju od dokumenty.
ขอบคุณครับ อืม ทะเบียนรถชื่อ ใบอนุญาตให้เข้าเมือง ชื่อไม่ตรงกัน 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 ใช้ได้ถึงวันที่ห้า วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบหก อ้าว หมดอายุนี่ เอกสารหมดอายุนี่ หนังสือเดินทาง โอ้โห เอกสารปลอม แค่นี้ก็ไม่ปล่อยแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเอาอีก เอาอีก เอาอีกหลายข้อหา หมวดอยากได้ค่าน้ำชา ทะเบียนรถ ตกไหมเอ่ย ไอ บี เอ สามศูนย์หนึ่ง หก B โอเค ทะเบียนตรงผ่านอยู่ ขออนุญาตตรวจค้นด้วยนะครับ มีพิรุธ มีพิรุธ เอกสารปลอม ขออนุญาตตรวจค้นด้วยครับ อืม นี่จะดูตรงไหนเนี่ย ไม่เห็น ไม่มีอะไร อืม ขออนุญาตตรวจค้นด้วยนะครับ ขอเปิดท้ายรถหน่อยนะครับ อืม เครื่องอยู่ข้างหลังด้วย อืม รายงานการตรวจสอบ ชื่อนามสกุลไม่ตรง วันหมดอายุ หนังสือเดินทางไม่ตรง ตราประทับไม่ตรง อะไรอีก ทะเบียนตรง เจ้าของ โอเค เออ เอาไหนวะ เฮ้ย ใครรับรอง ผมไม่อนุมัติให้คุณบานนะครับ เรามีเรื่องต้องคุยกันครับ เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย เฮ้ย หนีเฮ้ย อ๋อ อ๋อ นึกว่าหนี ผ่านไม่ได้ การตรวจสอบ เอฟ หนึ่ง โอเค คันต่อไปเชิญครับ สวัสดีครับ ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ
Atajcie, Wasza chórka kontrolak. Ilio,
คุณมีเอกสารไหมครับ
Sabik Saraszta?
จำเป็นสิครับ ตอนนี้เราได้รับเบาะแสว่าจะมีโจรผ่านมาทางนี้ โอเค ชื่อตรงกัน โอเค ชื่อตรงกัน โอเค หมายเลขเดินทางตรงกัน ทางผ่าน โอเค วันหมดอายุ ผ่าน เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับ ผมเป็นตำรวจใหม่ อืม ทะเบียนรถ ดูทะเบียนรถก่อน ดูทะเบียนรถก่อน ที เอฟ เอส หนึ่ง ดี เอฟ เอส เก้าหนึ่งเจ็ดสอง วาย เอ็น โอเค ทะเบียนรถผ่าน ทะเบียนรถผ่าน ทะเบียนรถ มีแผนที่ด้วยเหรอ อืม ขออนุญาตตรวจค้นเป็นพิธีนะครับ โอเค ขออนุญาตด้วยครับ เชิญลงจากรถหน่อยครับ อืม ลงครับลง ไม่มีอะไร ผมเป็นตำรวจใหม่ครับ ผมเลยเคร่งกับกฎนิดหน่อย มองหน้าเหรอ มองหน้าเหรอ ไม่รู้จักตำรวจไทยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค เรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับผม เชิญผ่านได้ครับผม ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาครับ ไม่ปิดฝาโปร่งเหรอ ปิดให้มา โอ้ อันต่อไปเข้ามา โอ้ย กล้าชนตำรวจเหรอ อ่ะ หลบครับ หลบครับ สีเหลือง เยลโล่ สวัสดีครับ คุณมีเอกสารไหมครับ
Atravrotai.
อืม รถ ดูไม่น่ามีอะไร ชื่อ ตรงกัน อืม ทะเบียนรถ สี่ห้าห้าร้อยสิ โอเคทะเบียนรถตรงกัน มันเกิดสามหกหนึ่งเก้าสามหกมันหนึ่งแปดสองโอเคยังไม่หมดอายุ หนังสือเดินทางนี้อยู่ตรงไหนมีปัญหาหรือเปล่า ตาประทับ ตาประทับ อ๋ออยู่ตรงนี้ ประเทศอะไรอาคาลิสตัน ตาประทับโอเคถูกต้อง แป๊บนึงนะครับผมตำรวจใหม่ครับผมขอใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับ รถ เฮ้ยรถไม่ใช่ หน้าตารถไม่ใช่ มีทั้งสี่สี่ประตู นั่นมันห้าประตูนี่ รถคุณมันห้าประตู มีพิรุธ ผมขอเช็คหน่อยครับ แต่เขาบอกตรงกัน ขออนุญาตนะครับ โอเคครับไม่มีอะไร ผมปิดให้ไอ้คันที่แล้วผมไม่ได้ปิด เอื้อ โอเค โอ้ นี่มัน สอง เจ แซด Turbo อืม รถนี่มันห้าประตูรถมันไม่เหมือนในรูป ไฟหน้าเอ้ยเหมือนเหมือนไฟหน้าเหมือน มันมีสี่ประตู โอเค ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาครับเอ่อรถคุณนี่ สีเหลืองใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ เอ่อสีเหลืองนี่ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ yellow
Racho, već taj tavaju.
โอ้ผมเป็นตำรวจใหม่ครับต้องเข้าใจหน่อย ต้องขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ อ๋อ เชิญผ่านได้ครับผม
Atlista.
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ไม่อยากจะใช้บริการหรอกเสียเวลามาก เชิญคันต่อไปครับ โอ้ยแรงเว้ยรถแรงเว้ย
Atajcie, wasza chórka kontrolać.
ดูอะไรอ่ะมาลองดูกันจะมาดูอะไรครับคุณจะมาอะไรกับผมผมทำตามหน้าที่ครับ ขอตรวจค้นเอกสารด้วยครับ
Akryć, akrowrotaj.
อืม อ้าวเสร็จชื่อนามสกุลไม่ตรงกัน ใบอนุญาตเข้าเมืองตรงกันบัตรประจำรถชื่อเจ้าของไม่ตรงกัน อืม ชื่อไม่ตรงกัน วันหมดอายุมียออ๋อยังไม่หมดอายุใช้ได้อยู่ โอเค เลขหนังสือเดินทาง โอเคตรงกัน อืมทะเบียนรถ ดับเบิลยู เอ เค เจ็ด เจ็ดสองสี่สอง เอส ไอ โอเคทะเบียนรถตรงกัน ผมขอเช็ครถหน่อยนะครับ รถประเภทไมโครสองหกศูนย์ โอเค ตรงกันน้ำหนักรถเก้าร้อยห้าสิบโล โอเคตรงกัน ตาประทับเมือง ตาประทับเมืองประเทศอะไรวะ สหราลี ที่ไหนครับเนี่ยสหราลี นกสองอันโอเคตรงกัน แต่ชื่อไม่ตรง เปิดประจำรถชื่อเจ้าของรถไม่ตรง ชื่อเจ้าของรถไม่ตรง ประเภทรถน้ำหนักจริงๆเจ้าของอาจจะไม่ใช่เจ้าของหรือเปล่านะ ผมยังไม่ให้ผ่านแล้วกัน ไปตรวจสอบก่อนอีกที
Barasto, szybka.
ทำไม เฮ้ยเจอต่อหรือเปล่าว่าเราแต่ยศไม่ขึ้น โอ้ย เราทำงานช้ามากมีแต่คนว่า
Wariszu, wasze slużby choroszno dennaja.
การปฏิเสธที่เป็นธรรม
Nie tak to adatrudnane adalio?
แสดงว่าใช้ได้
A wiepier pasto na waszego kwatiru ać dużywnego oddycha.
โอ้ยได้กลับบ้านไปพักผ่อนแล้ววันนี้ เฝ้า
Atajcie, wariszu.
เฝ้าสถานีให้ดีด้วย โอ้ยโอ้โหนี่เหรออพาร์ตเมนต์กู จบกันแล้วนะครับ กับการที่เราเป็นจราจรกันหนึ่งวัน มันไม่ใช่งานง่ายๆเลย ทำไมมีคนด่ากันเยอะจัง ผมก็เพิ่งทราบในวันนี้เอง และนี่คือ EP ศูนย์ แล้วพบกันใหม่ EP หนึ่ง ขอบคุณครับ Yes sir.